คุณครูกนกพรรณ ภู่พิจิตร เกิดเมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา
ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดสระสี่มุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนมัธยมฐานบิน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา คณะเศรษฐศาสตร์และสังคมศาสตร์ วิทยาลัยครูสวนดุสิต กรุงเทพมหานคร
ด้านครอบครัว สมรสกับนายชูชีพ ภู่พิจิตร อดีตพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เขื่อนศรีนครินทร์ มีบุตรด้วยกันทั้งหมด 2 คน บุตรคนที่ 1 นางสาวจิตรลดา ภู่พิจิตร ปัจจุบันทำงานที่ RIMES Regional Integrated Multi-Hazard Early Warning System องค์กรระหว่างประเทศ บุตรคนที่ 2 นางสาวกุลจิรา ภู่พิจิตร สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี เกียรตินิยมอันดับ 1 สาขาการแพทย์แผนจีนบัณฑิต สำนักวิชาการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว ประวัติการทำงาน เข้ารับราชการครั้งแรก ณ โรงเรียนบ้านน้ำมุด อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ย้ายราชการดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ที่โรงเรียนบ้านหม่องกระแทะ และในวันที่ 1 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2548 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนบ้านเจ้าเณร และปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน กาลเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันอย่างมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏ มิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์